เราจะพักในเมืองควีนส์ทาวน์ทั้งหมด สาม วัน สอง คืนนะคะ เลือกที่จอดรถที่ Man Street Car Park เพราะว่าใกล้กับที่พักของเรามากที่สุดแล้ว มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยแต่ก็แลกกับความสะดวกและความสบายใจ แต่ว่าถ้าใครอยากหาที่จอดฟรีก็ลองไปหาดูได้นะ กำลังรอเช็คอินค่ะ reception ดูสะอาดแล้วก็ modern มากเลย ถ้าใครจะซื้อทัวร์หรือว่าถามเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวก็ลองมาถามที่ reception นี้ได้เลยนะ เหมือนเครื่อง self check-in ที่สนามบิน ที่นี่มีห้องนอนหลายแบบนะ มีทั้งห้องรวมแล้วก็ห้องส่วนตัว มี share space อย่างห้องครัว บาร์ คาเฟ่ ห้องนั่งเล่น ห้องซักผ้า นี่ก็เป็นวิวจากหน้าต่างใน hallway ค่ะ ท้องฟ้าครึ้มมาก แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้จะออกไปไหนอยู่แล้วแหละ ขอพักผ่อนก่อน ขอให้วันพรุ่งนี้อากาศดีกว่านี้นะคะ นี่เป็นห้องพักของเรานะคะ แบบส่วนตัวและมีห้องน้ำในตัวด้วย อุปกรณ์ของใช้ในห้องน้ำครบ ผ้าเช็ดตัวขาวสะอาด มีสบู่แชมพู ถ้าไม่พอก็ขอเพิ่มได้ เขาจะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้ทุกวันเลย มีทีวีอยู่ปลายเตียงติดผนังเพราะว่าจะได้ประหยัดพื้นที่ โต๊ะข้างหัวเตียงก็ไม่ต้องการอะไรมากหรอกขอแค่วางมือถือแล้วก็ใกล้กับปลั๊กก็พอละ วิวจากหน้าต่างห้องพักเราค่ะ มองเห็น Remarkables ด้วย ไม่ได้ถ่ายในห้องน้ำให้ดูนะ เพราะว่าน้องใช้ห้องน้ำอยู่ไม่อยากรบกวน มีทางเดินแคบๆ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เพราะว่าไม่ได้จะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องนี้อยู่แล้ว ชั้นวางของเก็บของแขวนผ้าก็ขนาดกำลังพอดีนะ ไม่เล็กเกินไป มีปลั๊กแอบอยู่ข้างหลังด้วย ทางเดินก็ประมาณนี้ ห้องน้ำอยู่ทางขวามือ ส่วนกระเป๋าใบใหญ่ก็เอาไว้ใต้เตียงได้เลย พาดูห้องครัวก่อนดีกว่า ตอนนี้ไม่มีใครก็เลยจะพาดูห้องครัวนะคะ เป็นห้องติดถนนเลย เวลาที่เรานั่งทานอาหารก็จะเห็นรถ เห็นคนผ่านไปผ่านมา ตรงนี้เป็นบาร์สำหรับนั่งทาน ครัวของที่นี่ค่อนข้างเล็กนะเมื่อเปรียบเทียบกับโฮสเทลที่อื่นที่เตยเคยไปมา ด้านซ้ายมือเป็นตู้เย็นนะคะ ต้องเขียนชื่อนะคะ เขาจะมีปากกา มีสติกเกอร์ให้ ก็แปะตรงที่ถุงของเราหรือว่าตะกร้าของเรา เวลาที่เราใช้กระทะใช้นู่นใช้นี่เสร็จก็ต้องเอามาล้างแล้วก็ตากไว้ มีเครื่องใช้ในครัวครบเลย หม้อ จานชาม แก้วน้ำ เตาแก๊ส เรียกว่าเตาแก๊สไหม เตากระทะ พร้อมทำอาหารเลย มีไมโครเวฟด้วย นี่มีช้อน ส้อม มีด เพียบครบ นี่ก็อุปกรณ์ทำอาหารต่างๆ แบบแทบไม่ต้องเอาอะไรมาเองเลย เวลาที่เราไปซื้อกะเพราจากซูเปอร์มาร์เก็ตอะ มันก็จะมาเป็นต้นในกระถางแบบนี้เลย ก็เด็ดใบแบบสดๆ เครื่องปิ้งขนมปัง ของตรงนี้เป็นของที่แขกท่านอื่นๆเขาใช้แล้วก็เขาไม่อยากแบกไปด้วยเขาก็เลยทิ้งไว้ที่โรงแรมนี้ที่พักนี้นะคะเผื่อว่าแขกท่านอื่นมาแล้วก็อยากจะใช้ห้องครัวอยากใช้ของตรงนี้ก็เอาไปใช้ได้ฟรีเลย นี่ก็เป็นอาหารเช้าของเราค่ะที่เราเตรียมมา แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจทำอาหารนะที่นี่เขาก็มีคาเฟ่มีบาร์ของเขานะคะ ราคาอาหารตามนี้ อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ก็สมเหตุสมผลกับราคาของเมืองท่องเที่ยว วันนี้เราจะมาทำอาหารกัน ถ้าเรามาช่วงที่คนทำอาหารพร้อมกันเยอะๆเนี่ยก็น่าจะแออัดพอสมควรโชคดีที่ตอนนี้ไม่มีใคร ก็เลยรู้สึกสบายใช้ได้เต็มที่ ซิงค์ล้างจานค่อนข้างจะสกปรกนิดหน่อย เราควรจะเช็ดทำความสะอาดของใช้ต่างๆให้มันแห้งแล้วเราก็เก็บเข้าที่ด้วย วิวจากหน้าต่างมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เป็น iSight และตรงนี้ก็เป็น shopping mall ทางขวามือเป็นทะเลสาบ ส่วนภูเขาตรงนี้เรียกว่า Remarkables ใกล้มากเลย อยู่ในเมืองไม่ต้องเดินไกล
ตอนนี้กำลังนั่งเฝ้ากระเป๋าอยู่ที่ลานจอดรถตรงข้ามกับที่พัก ที่จอดรถที่อยู่ข้างหลังเตยตรงเนี้ยมันไม่ใช่ที่จอดรถฟรีคือราคาน่าจะประมาณหนึ่งดอลลาร์ต่อหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าเขาไม่ให้จอดข้ามคืน การที่เรามาพักที่เมืองเนี้ยเราจะไม่ได้ขับรถไปที่อื่นเลย ก็คือเอาจอดรถไว้ที่เดียวตลอดสองวัน เราก็เลยต้องหาที่จอดใหม่ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักประมาณ สองร้อย เมตร สามร้อย เมตร ต้องเดินนิดหน่อย มันจะมีจอดที่จอดรถตรงนี้เป็นเหมือนที่สำหรับขนของอย่างเดียวเท่านั้น จอดได้ไม่เกิน สิบ นาที ถ้าเกินก็จะโดนปรับ เนี่ยข้างหลังก็คือคนที่เขาเดินตรวจรถ เวลาที่มีคนจอดเกินเขาก็จะเขียนใบใบสั่ง แต่แน่นอนว่าเราไม่โดน <laughs> เราจอดตั้งแต่ประมาณหกโมงเย็นวันอาทิตย์ถึงสิบโมงเช้าวันอังคาร ก็หมดไปประมาณร้อยดอลลาร์มันมีที่จอดรถฟรีอยู่นะ ต้องหานิดนึง